รวบรวมทั้งน้ำฝางนะครับ แล้วก็น้ำกกที่มาจากพม่าเนี่ยครับ ก็ไหลพุ่งตรงมาที่อำเภอเมืองเชียงรายเลย ก็เห็นว่าใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงก็เดินทางมาถึงอำเภอเมืองนะครับ ของปี ห้าสี่ นี่พายุนกเต็นนะขึ้นทางเฉียดเรียกว่าเฉียดภาคอีสานไปโดนใส่ตอนบนของภาคเหนือคล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ เราสังเกตดู เราเป็นปีลานินญาแต่อย่างไรก็ตามครับลานินญามาช้า ตัวมรสุมนะจะมีกำลังปานกลางถึงกำลังแรงสลับกันนะครับ ร่องฝนมาพาดผ่านภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเวลามรสุมกำลังปานกลางหรือกำลังแรง ฝนก็จะมาตกในร่องนี้นะครับ ตลิ่งแม่น้ำโขงก็จะถูกท่วมนะ โดยเฉพาะในส่วนของเอ่อเชียงคานศรีเชียงใหม่มาถึงโพนพิสัยนะครับ ลงไปถึงบึงกาฬ อย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์คาดว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็เต็มแน่นอนนะครับ ที่เชียงใหม่เองอ่างเก็บน้ำแม่งัดก็เต็มแน่นอนนะครับ แควน้อยก็เต็มแน่นอนนะครับ ต้นเดือนตุลาคมนี้เต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันละครับ
คือสภาพของปีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ย เอ่อ เราจะเจอพายุรุนแรงแบบนั้นอีกไหม แล้วก็คือสถานการณ์เนี่ยมันมีความเสี่ยงจะเกิดเหตุน้ำท่วมรุนแรงได้อีกในอนาคตหรือเปล่าคะ คงต้องถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดก่อนเลยนะคะ คุณชวลิตมองว่าหนักแบบผิดปกติหรือไม่ มันเกิดจากอะไร แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะคลี่คลายลงได้หรือมีแนวโน้มยังไงบ้างคะ
ครับ ในสภาพของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะไล่มาตั้งแต่ สุโขทัยนะฮะ เรียกว่าตั้งแต่แพร่สุโขทัยน่าน แล้วก็มาที่เชียงรายนี้นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างหนัก ถ้าจะเทียบกับปี ห้าสี่ นะฮะ เฉพาะจุดนี้ความรุนแรงนี่เท่ากับปี ห้าสี่ เลยครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดพร้อมๆกันเป็นพื้นที่เป็นวงกว้างทั้งผืนนะครับ จะเห็นว่ามันเกิดก็จังหวัดนะเป็นรายจังหวัด อย่างเช่นว่าแพร่นะ แพร่ก็รับมือได้นะครับ เพราะว่าเขามีอุปกรณ์เครื่องมือที่จะจัดการเอาน้ำเข้าไปในทุ่งได้นะครับ สุโขทัยก็จะหนักกว่าเพื่อนที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถจัดการผันน้ำไปได้หลายพื้นที่ แต่ว่าเนื่องจากคันกั้นน้ำพังลงนะครับ บริเวณที่พังนั้นก็ยังเสียหาย ทุกวันนี้นะครับที่ระดับน้ำในแม่น้ำยมที่บางระกำนะฮะ ไปถึงก่อนเข้าเมืองพิจิตรนะครับ สามง่ามนะฮะ ก็ ก็ยังอยู่ในระดับล้นตลิ่งอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลคันกั้นน้ำของตัวเองให้ดี อย่าให้พังลงมาเหมือนที่สวรรคโลกอีกนะครับ คราวนี้ลงมาหันมาดูที่เชียงรายนะ เชียงรายนี่ เรียกว่าถ้าจะเทียบเท่าก็เท่ากับปีห้าสี่เช่นกันนะครับ ตัวฝนเนี่ยครับวันที่แปดที่เก้านี่ฝนตกนะประมาณ เกือบถึงหนึ่งร้อยมิลลิเมตรต่อวันแล้ววันที่เก้านี่หนึ่งร้อยกว่ามิลลิเมตรต่อวันนะครับพอมาถึงวันที่สิบนี่ตกสองร้อยมิลลิเมตรต่อวันเลยนะครับถ้าหากว่าเอา ปริมาณน้ำฝนสามวันนี้มารวมกันนะครับมากกว่าสี่ร้อย มิลลิเมตรนะครับคราวนี้พอมากกว่าสี่ร้อยมิลลิเมตรนี่พอตกวันแรกนี่ก็ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับก็ประมาณร้อยมิลลิเมตรวันที่สองนี่มันก็ไปเพิ่มความชุ่มฉ่ำหมายความว่าฝนตกลงมาเท่าไหร่ก็เป็นน้ำไหลเท่านั้นนะครับพอวันที่สาม คือวันที่สิบกันยายนตกมาสองร้อยมิลลิเมตรนี่เรียกว่าทั้งสองร้อยมิลลิเมตรนี่ไหลบ่าอาบเอิบหมดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลุ่มน้ำกกนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลุ่มน้ำนี่อยู่ในประเทศพม่า พออยู่ในประเทศพม่าปุ๊บนี่เราเองเราไม่มีข้อมูลนะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าตัวพายุยางินะครับ เคลื่อนผ่านหลวงพระบางคือลาวตอนบนนะแล้วก็เลื่อนเคลื่อนที่เข้าไปที่พม่า เพราะฉะนั้นพม่านี่อยู่ใกล้ศูนย์กลางของพายุมากกว่า ก็จะต้องมีฝนตกมากกว่าแน่ๆนะฮะอย่างที่ผมเรียนว่าของเราเองสามวันสี่ร้อยมิลลิเมตรนะครับของพม่าสามวันนี่คงจะไม่น้อยกว่าห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับก็ได้ทราบข่าวว่าเขาก็เสียหายมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนสำคัญก็คือว่า ส่วนที่อยู่ในประเทศพม่านั้นเป็นพื้นที่สูงชันเวลาฝนตกลงมาสี่ร้อยมิลลิเมตรสามวันนะครับก็จะไหลลงมาอย่างรุนแรงและรวดเร็วจะเห็นว่าที่อำเภอแม่อายเนี่ยครับก็ท่วม ล้นตลิ่งท่วมเสียหายนอกจากนั้นน้ำก็ยังเอ่อเข้าไปตามลำน้ำฝางนะไปท่วมอำเภอฝางด้วยนะครับหลังจากนั้น รวบรวมทั้งน้ำฝางนะครับแล้วก็น้ำกกที่มาจากพม่าเนี่ยครับก็ไหลพุ่งตรงมาที่อำเภอเมืองเชียงรายเลยก็เห็นว่าใช้เวลาสิบสองชั่วโมงก็เดินทางมาถึงอำเภอเมืองนะครับหมายความว่า เวลาน้ำเริ่มล้นตลิ่งที่แม่อายนะฮะ ใช้เวลาอีกสิบสองชั่วโมงก็มาล้นตลิ่งที่เชียงรายเลยนะครับ แล้วทรงตัวอยู่สองวันนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่เชียงรายนี้ตอนนี้ถึงแม้น้ำจะเริ่มลดลงที่อำเภอเมืองนะครับบริเวณรอบเมืองนะลดลงแล้ว แต่นะฮะที่สถานีวัดน้ำ เอ่อยังมีน้ำนี่สูงกว่าตลิ่งถึงสองเมตร นะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณไหนที่คันกั้นน้ำเอ่อเตี้ยไปนะฮะก็จะถูกน้ำล้นเข้าท่วมนะครับก็เป็นพื้นที่โดยโดยรอบตัวเมืองเลยครับมากมายเลยนะฮะคราวนี้ถ้าถามถึงว่า จากนี้นะน้ำก็จะไหลไป ออกแม่น้ำโขงนะครับ ผ่านอำเภอผ่านอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับซึ่งก็ไม่น่าห่วงเพราะว่า ขนาดตัวลำน้ำยังรับได้อยู่นะครับก็ไปที่อำเภอเชียงแสนแต่คราวนี้พอไปที่อำเภอเชียงแสนจะไปไหลลงแม่น้ำโขงเนี่ยครับมันจะไหลลงได้ช้าเนื่องจากว่าระดับแม่น้ำโขงก็สูงนะครับเนื่องจากฝนเองก็ตกในเมืองจีนตกในตัวอย่างพม่านี้นะครับแล้วก็ตัวพายุเองก็ ศูนย์กลางของพายุผ่านลาวด้วยนะผ่านลาวก็หมายถึงว่าผ่านหลวงพระบางหลวงน้ำทาน้ำก็ไหลมาลงแม่น้ำโขงเพราะฉะนั้นแม่น้ำโขงก็เพิ่มความสูงขึ้นเรื่อยๆการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงก็จะทำได้ช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ปากแม่น้ำโขงแถวเชียงแสนเนี่ยครับก็จะต้องเอ่อมีบ้างนะในบางบริเวณที่เป็นที่ลุ่มต่ำก็จะถูกน้ำท่วมนะครับตอนนี้ สถานการณ์ที่อำเภอเมืองเนี่ยครับก็คงต้องใช้เวลาอีกวันถึงสองวันนะครับก็ถึงระดับน้ำถึงจะลงไปอยู่ในตลิ่งเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็ สร้างความเสียหายมากมายเลยนะครับเมื่อวานนี้จิสด้าก็เอาผลจากการดูนะจิสด้าก็องค์กรอวกาศแห่งประเทศไทยนี่นะครับ เอาผลจากภาพถ่ายทางอวกาศนะภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยครับมาดูก็พบว่าปรากฏว่าเชียงรายนี่ถูกท่วมไป หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ไร่ มากกว่าที่สุโขทัยแล้วครับนะสุโขทัยกลายเป็นที่สองไปแล้วนะฮะเพราะสุโขทัยนี่ท่วมไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับเพราะฉะนั้นเรามานึกถึงโอ้ความเสียหายนะครับอันที่หนึ่งเสียหายในส่วนของพื้นที่ที่ถูกท่วมไปไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้นะฮะ แล้ว ทุ่งนา ที่เพาะปลูกการเกษตรกรรมด้วยก็เสียหายไปหมดเลยนะไม่ได้รับผลผลิตมาด้วยแล้วก็เงินที่ต้องใช้จ่ายในการบูรณะสิ่งก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างน้อยก็ ล้างทำความสะอาดเอาตะกอนดินทรายออกไปเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นรายรับก็จะไม่มีนะครับใครที่ปลูกทำการเกษตรอยู่นะครับก็จะถูกท่วมรายรับก็จะไม่มีหมดไปหนึ่งฤดูเลยนะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในท้องที่อย่างมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ คุณชวลิตคะ และทีนี้คือถ้าประเมินเรื่องของสภาพอากาศนะคะ อย่างช่วงปี ห้าสี่ เนี่ยที่เจอมหาอุทกภัยนะคะ พายุห้าลูกนะคะ ตั้งแต่นกเต็น พายุไหหม่านะคะ แล้วก็คือยังมีโซนร้อนอื่นๆอีกนะคะ ไปเจอร่องมรสุม ไปเจอลานีญาอีกนะคะ คือสภาพของปีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ย เอ่อ เราจะเจอพายุรุนแรงแบบนั้นอีกไหม แล้วก็คือสถานการณ์เนี่ยมันมีความเสี่ยงจะเกิดเหตุน้ำท่วมรุนแรงได้อีกในอนาคตหรือเปล่าคะ
ครับ ในปีนี้เราเป็นปีลานินญานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับลานินญามาช้า การที่ลานิญามาช้านะฮะอันที่หนึ่งมาช้าอันที่สองนี่ปรากฏว่าลดกำลังลงด้วยนะครับคือเดิมทีเดียวเนี่ยจะมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะฮะเขาก็เลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆในขณะที่เลื่อนมานี่ปรากฏว่ากำลังแรงของการที่จะเกิดผลกระทบนะครับแทนที่จะไปถึงตัวเลขนะสองตอนนี้ก็คาดว่าจะเพียงหนึ่งนะครับก็ครึ่งหนึ่งของที่น่าเป็นห่วงฮะครึ่งหนึ่งของเอ่อเรียกว่าความแรงส่งของลานิญาจะครึ่งหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับอันนั้นก็เป็นผลดีนะครับอันที่สองการเลื่อนมานะฮะเลื่อนมาแล้วจะเข้ามามีผลก็ประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับก็ทำให้ผลที่จะเกิดผลกระทบอย่างเช่นว่าการที่จะมาเพิ่มปริมาณน้ำฝนด้วยระดับหนึ่งนี่ก็จะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือไม่มากนะครับเพิ่มปริมาณฝนไม่มากและกำลังของลมนะที่จะพัดพาพายุจากทะเลเข้ามาเนี่ยครับก็จะไม่ไม่แรงนะไม่แรงเหมือนปีห้าสี่นะครับอ่าอย่างเมื่อกี้ที่คุณกีตาร์บอกแล้วนะครับของปีห้าสี่นี่พายุนกเต็นนะขึ้นทางเอ่อเฉียดเรียกว่าเฉียดภาคอีสานไปโดนใส่ตอนบนของภาคเหนือคล้ายๆตัวนี้เลยนะครับ เราสังเกตดู ของเรานี่มันจะเอ่อไม่เป็นบริเวณกว้างนะไม่เป็นบริเวณกว้างก็หมายว่าคราวที่แล้วนี่เชียงรายไม่หนักนะครับพะเยาก็ไม่หนักนะครับมาหนักที่แพร่และสุโขทัยแล้วก็หนักที่น่านนะครับตอนนี้เวลาเกิดเหตุเนื่องจากยางินี่ดีครับที่เขาขึ้นไปสูงเลยเขาขึ้นไปหลวงน้ำทาหลวงพระบางก็เลยทำให้ผลมีเฉพาะเชียงใหม่ตอนบนนะครับแล้วก็เชียงรายตอนบนเท่านั้นนะครับทั้งน่านเองไม่มีผลอะไรเลยนะครับอันนี้แหละครับเป็นส่วนที่ว่า เอ่อไม่ได้เกิดในพื้นที่เป็นผืนใหญ่นะครับแต่ว่า บริเวณที่เกิดนั้นก็มีความรุนแรงเท่าๆกับปีห้าสี่ครับ
ค่ะ เราต้องเฝ้าระวังพายุหรือว่ามรสุมลูกต่อไปอีกหรือเปล่าคะ มันจะหมด ช่วงความเสี่ยงเมื่อไหร่คะคุณชวลิตคะ
ครับ กำลังเสริมน้อยลงนะครับหมายถึงว่าตัวลานิญาน้อยลงแล้วก็เวลาก็สั้นลงด้วยเพราะว่า น่าจะมาเข้ามามีผลประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับแต่สัปดาห์สุดท้ายของตุลาคมเนี่ยครับจะมีลมหนาวจากประเทศจีนมาช่วยพัดนะทำให้พายุถ้าหากว่าจะเข้ามาจากมาจากฟิลิปปินส์จากทะเลจีนใต้เนี่ยทำให้พายุนี่อ่อนตัวลงนะครับอ่อนตัวลงแล้วก็เลาะชายหาดเวียดนามเพราะนั้นเวียดนามก็รับไปโดยที่ว่าไม่มาถึงประเทศไทยนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีของการที่ลานิญามาช้าแต่อย่างไรก็ตามเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ร่องมรสุมของเราตอนนี้พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็พาดผ่านภาคอีสานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นต้นไปวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยครับ ฝน ตัวมรสุมนะจะมีกำลังปานกลางถึงกำลังแรงสลับกันนะครับกำลังปานกลางก็จะทำให้ฝนตกปานกลางกำลังแรงก็จะทำให้ฝนตกมากนะฝนตกมากก็ตกอยู่ในร่องนี้นะครับร่องนี้ก็ไล่ตั้งแต่ กำแพงเพชรนครสวรรค์นะพิจิตร ไปถึงทางลพบุรีนะครับแล้วก็ บริเวณเพชรบูรณ์ตอนบนของลพบุรีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นภาคอีสานก็จะอยู่ในลุ่มน้ำลุ่มน้ำชีนะครับลุ่มน้ำชีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามันจะไปเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ขอบแม่น้ำโขงด้วยอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะฮะแม่น้ำโขงก็อยู่ในระดับสูงมากนะครับเมื่อเช้ามีคนแจ้งมาว่าตีสี่นะฮะน้ำได้เอ่อล้น ที่ศรีเชียงใหม่แล้วนะครับบริเวณตั้งแต่เชียงคานถึงศรีเชียงใหม่สิงห์พลพิสัยนะครับ ถึงสามอำเภอนี้นะครับ ระดับน้ำสูงมาร่วมหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับแล้วปรากฏว่าเช้ามืด ก็ยกสูงขึ้นอีกนะครับแล้วเข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับคราวนี้ต้องมาดูกันด้วยว่า ประมาณนี้แหละครับวันที่สิบสามนะสิบสี่นี่ดีหน่อยนะจากการดูจากการพยากรณ์โดยใช้แบบจำลองนี่นะครับวันที่สิบสี่นะยัง จะค่อนข้างว่าขึ้นไม่มากแล้วก็ขึ้นอยู่นะขึ้นอีกประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็ ที่ถูกท่วมวันนี้นะคนที่ท่วมวันนี้ก็จะถูกท่วมมากขึ้นอีกหนึ่งเมตรครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะก็จะทรงตัวคราวนี้ทรงตัวอยู่นานนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ ร่องฝนมาพาดผ่านภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเวลามรสุมกำลังปานกลางหรือกำลังแรงฝนก็จะมาตกในร่องนี้นะครับซึ่งในร่องนี้แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นน้ำที่ไหลลงแม่น้ำโขงก็จะไหลเรียกว่าไหลลงได้ช้าในบางพื้นที่ก็ไหลลงไม่ได้เลยพอไหลลงไม่ได้เลยก็ท่วมตัวเองน้ำฝนตัวเองท่วมตัวเองนะครับและส่วนหนึ่งก็ ตัวน้ำโขงก็จะเอ่อเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตลิ่งแม่น้ำโขงก็จะถูกท่วมนะโดยเฉพาะในส่วนของ เชียงคานศรีเชียงใหม่มาถึงโพนพิสัยนะครับลงไปถึงบึงกาฬก็ยังมีปัญหาว่าถัดไปเนี่ยบึงกาฬวันนี้ฝนตกมากเลยนะครับวันนี้ฝนตกหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะฮะก็จะทำให้ตัวบึงกาฬเนี่ยระบายน้ำลงไม่ได้สะดวกด้วยนะถัดไปก็นครพนมนะท่าอุเทนนะครับไปที่อำนาจเจริญลงไปถึงโขงเจียมที่อุบลราชธานีนะครับจะทยอยเรียกว่าถูกถูกน้ำแม่โขงนะอัดเอ่อฝนตกก็ไหลระบายไม่สะดวกนะแช่ขังอยู่นานนะครับอันนั้นก็จะเป็นปัญหาในพื้นที่นี้เลยครับ
ค่ะ ส่วนประสิทธิภาพของเขื่อนล่ะคะ คุณชวลิตคะ คืออย่างปี ห้าสี่ เนี่ย ตอนนั้นเขื่อนก็มีน้ำมากนะคะ แล้วก็การระบายก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มประสิทธิภาพ ในรอบนี้ตอนนี้เนี่ย ความสามารถการรับน้ำของเขื่อนในแต่ละจุดที่สำคัญเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าดูแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนในภาคเหนือเนี่ยยัง ยังเอ่ออย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์คาดว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็เต็มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีพายุเข้ามาก็เต็มแล้วนะครับ แต่ว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลยังมีที่ว่างอยู่นะครับ ที่เชียงใหม่เองอ่างเก็บน้ำแม่งัดก็เต็มแน่นอนนะครับ คิดว่าสัปดาห์แรกของเดือนตุลาก็เต็มนะ แต่อ่างแม่กวงยังมีที่ว่างอยู่นะ อย่างนี้ครับ ดูเป็นอ่างๆไปนะครับ ส่วนในส่วนของพิษณุโลกนะครับ แควน้อยก็เต็มแน่นอนนะครับ ต้นเดือนตุลาคมนี้เต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันละครับ ว่าถ้าหากว่า ลานินญาแรง ตอนนี้ไม่แรงแล้วนะครับ ถ้าลานินญาแรงมันก็จะพัดพาเอาพายุเนี่ยเข้ามาถึงภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนี้ได้นะ ซึ่งเป็นตอนนี้ร่องร่องความกดอากาศต่ำร่องฝนอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ดีตรงที่ว่า พายุสองลูกนะครับ มีลูกหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบีบังคานะบีบังคานี่ก็วิ่งเข้าไปที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ฝนจะตกหนักที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ ชายฝั่งของประเทศจีนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ แล้วนอกจากนั้นเห็นมีอีกลูกหนึ่งนะกำลังก่อตัวแล้ววิ่งก็วิ่งตามกันไปฮะเข้าไปที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะครับ การที่เข้าไปที่เซี่ยงไฮ้วันที่ยี่สิบอีกนะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นเซี่ยงไฮ้ก็จะหนักนะครับ เซี่ยงไฮ้หนักก็หมายถึงว่าทางเราเบา ทางเราก็จะมีต่อสู้เตรียมต้อนรับแต่มรสุมนะครับ ก็คอยฟังข่าวว่ามรสุมกำลังแรงก็ต้องมาดูกันว่าร่องฝนที่จะทำให้ฝนตกหนักอยู่บริเวณไหนนะครับ ซึ่งมันก็จะเลื่อนลงมาเป็นระยะระยะเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับ สัปดาห์นี้ อยู่ที่นครสวรรค์ สัปดาห์หน้าก็จะมาสิงห์บุรี สัปดาห์ถัดไปก็ไปอ่างทองอยุธยา แล้วก็เดี๋ยวพอกลางเดือนตุลาก็มาถึงกรุงเทพครับ
ค่ะ แสดงว่าเรายัง ไม่พ้นช่วง อันตรายถูกไหมคะ จนกระทั่งถึงกลางเดือนตุลา เพราะว่าทั้งมรสุมใหม่ที่จะเข้ามา แล้วก็ปริมาณน้ำฝนที่จะเต็มในช่วงเดือนตุลาด้วยค่ะคุณชวลิต
ใช่ครับ จริงๆแล้วเดือนตุลานี่ทั้งเดือนเลยนะครับ ที่เราจะต้องคอยระมัดระวังคอยติดตามเรื่องร่องร่องฝนในท้องถิ่นของเราเองนะครับ แล้วก็ความแรงของลมมรสุมในท้องถิ่นของเราเอง คราวนี้กลางเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยโอกาสที่พายุจะเข้ามาถึงนี่ก็จะมีได้น้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าลมหนาวจากประเทศจีนมา แต่ไม่ได้หมายถึงว่าฝนบ้านเราจะไม่แรงนะ ฝนบ้านเราถ้าหากว่าลมลมมรสุมกำลังแรงนะก็ฝนตกเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเหมือนกันครับนะแต่ว่าถ้าพายุเข้ามาเสริมปุ๊บนี่เกินสองร้อยมิลลิเมตรเหมือนเหมือนอย่างที่เชียงรายได้ได้พบมาตอนที่ยางิ ผ่านมาแบบเฉียดๆนะครับ